สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Ksuperbike นะครับผม อ่า วันนี้นะครับไม่พูดพร่ำไม่พูดพร่ำทำเพลง ทุย อ่า มาขายนะครับ Cb650F นะครับผมจด สองพันสิบหก นะครับ คันนี้ใช้เงินออกรถจริงๆ ถ้ามีคนค้ำนะครับ ใช้เงินออกรถประมาณ เก้าพัน นะครับ จบนะครับผม แต่ถ้าไม่มีคนค้ำอายุ ยี่สิบ ก็ออกได้เนี่ยคือกำเงินมา สามหมื่น ครับ ผ่านแน่นอนนะครับผม นี่ดูรอบๆคันนะครับ ก็ถ้าเครดิตไม่ดีนิดๆหน่อยๆอะไรก็สัก สามหมื่นห้าพัน แล้วกัน ครับ สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น นะครับ เตรียมไว้เลย อ่ะ นี่ครับสภาพรถรอบๆนะครับผม มีรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆนะครับ ยางพิลลี่สายฟ้านะครับผม อันนี้จะเป็นท้ายท้ายสั้นนะครับ แบบแต่งนะครับ กันรอยถังนะครับผมกระจกปลายแฮนด์นะครับ ยางก็นั่นแหละสายฟ้า ผมพูดไปแล้วนี่หว่า เออ รอบๆคันนะครับ คันนี้เลขไมล์จะอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ บุ๊คเซอร์วิสครบกุญแจสอง สองดอกนะครับ <coughs> สภาพ รอบๆคันนะครับ ก็มีรับประกันเครื่องยนต์นะครับ นาน หนึ่งเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลนะครับผม อันนี้จบสดก็ยังจะมีราคาพิเศษให้เนาะ จบสดคันนี้สดมัน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ถ้าจบสดผมก็มีราคาพิเศษให้นะครับผม จัดส่งได้ทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับ จะเป็นคันนี้เป็นท่อเดิมนะครับ คันนี้ก็คือจะจะจะส่วนมากจะลักษณะเป็นเดิมๆนะครับ แต่ของแต่งนี่คือมันไม่มีอ่ะ เดิมๆ แต่เครื่องยนต์ก็โอเคอ่ะ เอาเรื่องนิ่งๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ก็ราคาปีสิบหกเนาะ มันก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีของแต่ง ฟังเสียง นิ่งๆเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม สนใจก็เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก เจ็ด เจ็ด สาม แปด สาม นะครับ เค นะครับผม เจอกันคลิปนี้ เจอ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ร้อนมาก โอเคครับ สวัสดีครับ